นี่นะคะต้นนี้นะคะ สรุปมันเป็นต้นแก้วมังกรนะคะ มันจะมีเม็ดดำๆที่เหมือนเม็ดแมงลักนะคะ คือ Popklin น่ะเอามาเปลือกอะเปลือกที่มันติดเม็ดแก้วมังกรนะคะ แล้วก็เอามาปลูกตรงนี้นะคะ แล้วมันจะแบบ เนี่ยใช่แล้วนะคะ เมื่อวานดูอยู่นะคะ แต่ตอนนี้มันมืดมากมองไม่ออกนะคะ เมื่อวานดูอยู่ว่ามันจะมีแบบ เม็ดดำๆนะคะ เหมือนเม็ดแมงลักนะคะ ที่ คือ Popklin อ่ะจะแบบปอกแก้วมังกรแล้วแบบว่าเม็ดแก้วมังกรอ่ะมาติดเปลือก แล้ว Popklin ก็เอาเปลือกมาวางไว้ แล้วเปลือกแก้วมังกรอ่ะมันก็เน่าใช่ไหม แล้ว ลูกแก้วมังกรอ่ะมันก็ขึ้นนะคะ ก็จะขึ้นเห็นไหมเปลือกเน่าอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีเปลือกเน่าเนี่ยเห็นไหมเปลือกเน่าๆเนี่ยนะคะ มันก็ งอกออกมาเนี่ยงอกออกมา